สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติมานี่เลยครับ ครัวสวนนายดำครับอยู่ในจังหวัดชุมพรก่อนถึงชุมพรแค่หกสิบสองกิโล เจ็ดกิโลตรงเนี้ยข้างหน้าทุ่งอ่าท่าตะโกนะ มาจาก มาจาก หลังสวนอ่าอยู่ซ้ายมือวันนี้มากินอาหารร้านครัวนายดำไปด้านใน
บรรยากาศโอ้โหร้าน บรรยากาศน่านั่งเลย ไปด้านในดีกว่า นี่นี่ปักตัวใหญ่เหรอ ถึงแล้วครับ <laughs> สวนนายดำนี่ครัวครัวนายดำโอ้โหทางสลับซับซ้อนเหลือเกิน นี่ป้ายโอ้โหนี่ป้ายเลยสุดยอดถ่าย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  โอ้โหสลับซับซ้อนเหลือเกิน ซับซ้อนเหลือเกินกว่าจะถึงร้านบรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ นี่เปิดยังครับ เปิดแล้วเมนู นี่ขายเป็นอาหารตามสั่งเหรอครับ
ไม่มี เอาเอาเป็นอาหารตามสั่งโอเคเดี๋ยวเรานั่งเดี๋ยวก็พี่ลงเป็นเมนูมาให้หาบรรยากาศที่สุดสุดยอดหน่อย ทางไหนอ่ะทางนี้ทางนี้นี่ถ่ายไป นั่งตรงนี้ก็ได้บรรยากาศน่านั่งเลย โอ้โห ตรงนู้นดีไหม เอาไปไปไปนั่งตรงนู้น กินไม่เยอะหรอกแต่ว่าบรรยากาศสุดยอด เอาตรงนี้เลยวะ สุดยอดจริงเชิญเลยครับ สำหรับท่านสองที่เหรอ สี่สองไม่เป็นไรนั่งไป ดูบรรยากาศโอ้โหนู่นนะ มาแล้วเมนู มีอาหารจานเดียวไหมครับ
นี่ค่ะ
มีอาหารจานเดียวด้วยอันนี้เราเขียนเองใช่ไหมเดี๋ยวก็ส่งโอเคขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ครัวสวนนายดำ
ครัวสวนนายดำโอ้โหสุดยอดเลยเขียนเขียน ดูว่าเขามีเมนูอะไรมั่งเป็นอาหารจานเดียวนะฮะ อ่าประเภทก็มีเมนูปักใต้ก็มีแกง อ่าแกงส้มกุ้งปลาทะเลกระพงโอ้นี่เป็นนี่คือเป็น เป็นอาหารปักใต้นี่อะไรเนี่ย อันนี้คือ พวกบรรดาแกงต่างๆ อืม อันนี้พวกส้มตำ พวกน้ำเรามาดูเป็นอาหารจานเดียว เมนูทอดนี่เมนูทอด อาหารจานเดียว ไม่ถ่ายปกติเดี๋ยวก็ถ่ายรูป นั่งปกติ ห้องรูปไปท้อง อาหารจานเดียวผัดไทยไก่ปุ้งกินกินอะไรบอกก่อน เอาฟังนะ อ่าข้าวไข่กระยี่ กุ้งสด ข้าวหมูทอดกระเทียม ข้าวไข่เจียว ข้าวคั่วกลิ้ง หมูเนื้อข้าวผัดกะเพราผัดกะเพราไก่เนื้อ ทะเล ข้าวผัดไก่ ครัวนายดำตรงนี้อำเภอตำบลอะไร อำเภอทุ่งตะโก อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรก่อนจะถึงชุมพรหกสิบสองกิโลครัวนายดำ อันนี้คือเคาน์เตอร์ห้องครัว แต่ว่าอาหารเขาทำด้านในไม่สามารถเข้าไปดูได้ นี่เคาน์เตอร์ใหญ่และบรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลยฮะ ใช่ผัดไทยกุ้งสดมาแล้วโอ้โหนี่อยากกินมานานแล้วนะ เขาบอกว่าร้านนายดำเนี่ยอร่อย อร่อยนี่ผัดไทยกุ้งสด ก็ให้ผักมาแต่ว่าเขาให้ นี่กินเนื้อถั่วนี่ผัดไทยกุ้งสดนี่กุ้ง เมนูหลากหลาย มีอาหารจานเดียวมี อาหารตามสั่ง มีทุกอย่าง ร้านนายดำ ผมไม่กล้าตาเลยนะ ผมไม่กล้าตาเลยนะ
โอเคเราลองมาชิมกันดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มาลองมาชิมดูผัดไทย ของ ร้านนายดำรสชาติจะเป็นยังไงนี่ผัดไทยกุ้งสดนี่กุ้ง ตัวใหญ่นะกุ้งสดด้วย ไม่กล้าไม่กล้า ใกล้เป็นคนตำ ร้อยจัง อ๋อ อ๋อร้อยจังคนบ้านเราไหม คนตายไหม ไม่กลัว อือหือ ชาตินุ่มเนื้อเส้นเส้นผัดไทย เหนียวนุ่ม วันนี้มา สวนเกษตร เชิงเกษตรนายดำ มาครัวนายดำเข้ามาชิมผัดไทยกุ้งสดอือหือ อร่อย รสชาติเดียว อืม รสชาติหมดจานแล้ว เขาทำดีอร่อยจริง เวลา เวลาจะเรียกลูกเรียกเรียกพนักงานเขาบอกว่าเคาะเคาะไอ้ตัวนี้อย่ามานะผมทดลองเคาะ ก็บอกเคาะสองครั้งเรียกพนักงาน อย่าเคาะเล่นอ้าว พี่ผมเคาะเล่นสักสองทีได้ไหม เคาะเรียกพนักงานสองครั้ง อ่า <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเลยครับ <laughs> เมนูแนะนำบายกิติวันนี้นำแนะนำวันนี้ผัดไทย กุ้งกุ้งสดนี่ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามสวัสดีครับ